รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ลุกแล้วรวยจะขอพาคุณผู้ชมไปร่วมสร้างแรงบันดาลใจกับนักธุรกิจไอดอลวัยเพียง สามสิบ ต้นๆ ฉายาพ่อมดการเงินผู้สร้างอาณาจักร JP Group และกลายเป็น CEO ระดับพันล้านได้ในเวลาเพียงไม่กี่ปี ด้วยการบุกเบิกธุรกิจแฟรนไชส์รถจักรยานและจักรยานยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ไปพบกับเขากันเลยค่ะ
เริ่มต้นจากศูนย์ทำให้เราได้เห็นทุกมุมมองทุกมิติในในธุรกิจนะครับเหมือนเราดูหนังนะฮะ ถ้าเราดูมาตั้งแต่ต้นมันก็จะดูสนุกและรู้เรื่องถ้าเราไปดูช็อตสุดท้ายมันก็สนุกไปอีกอย่างแต่มันไม่รู้เรื่องมันจะยากแค่ตอนสตาร์ทแค่นั้นเองธุรกิจถ้าสตาร์ทได้แล้วมันก็จะ วิ่งไปได้ ราบรื่น
และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะคุณอ้วนจักรพันธ์ประจวบเหมาะค่
ครับผม
ส
ะสวัสดี
สวัสดีครับ
วัสดีคร
ค่ะ
คุณอ้วนครับผม
ับสวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โหจักรยานเยอะแยะเลยฮะ
ใช
ครับ
่
ทำให้ผมนี่แหมน้ำลายไหลครับผม
กระชุ่มกระชวยเลยใช่ไหมพี่ต๊อกวันนี้
กระชุ่มกระชวยครับผม
ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงแค่อาณาจักรเดียวนะคะของ เจ พี Group นะคะ
ใช่
ใช่ไหมคะคุณอ้วน
ใช่ครับใช่ครับ
นี่เป็นโกดังรถจักรยานที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่น
อืม
มือสอง
เป็นจักรยานมือสอง ที่นี่เนี่ยค่ะ ต้องถามหน่อยว่ามีจักรยานกี่ประเภท มีกี่คันคะที่จุดนี้
คือจักรยานมือสองภาพรวมก็จะเป็นจักรยานทุกรูปแบบที่
ครับ
ค่ะ
เป็นมือสองที่คนนิยม
หลากหลาย
อ่า
จะมีหมดครับ
อันนี้ความรู้น้อยไง
อ่า
ครับครับ
ต้องถามคนนี้เลยเนี่ยจักรยานเนี่ย
เนี่ยที่เห็นมาคุณอ้วนโอ้โห ถ้าเกิด มีการปั่นจักรยานนะแถวบ้านผมแล้วเขารู้จักที่นี่นะมาแน่นอนฮะเพราะว่า
อืม
อืม
ราคาที่ป้ายที่แปะเนี่ยไม่แพงเลยฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่แพงเลยและที่เห็นนั่นก็คือมีจักรยานเด็ก
ใช่
จักรยานเด็กใช่ครับ
ด้วย ก่อนจะสองล้อเราต้องสี่ล้อก่อนที่เคยบอกใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่
พี่ชาบอกสี่ล้อมาก่อน
ใช่ ขี่สี่ล้อมาก่อนถึงจะได้แม่นสองล้อ
คือมีล้อข้างฮะ
ใช่ครับให้ครบ
อันนั้นสามล้อ
อ่า
วงจร
ค่ะ แต่แต่อันนั้นไม่ใช่มือสองใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นมือหนึ่งอันนี้ก็จะขายตามในห้าง
อื
อันนี้ผลิตเอง
อันนี้
ม
ด้วยแล้วก็นำเข้าด้วยฮะ
อ่าผลิตเองด้วยนำเข้าด้วยขายในห้าง
ค่ะ
อืม
ส่วนพวกนี้จะเป็นขายส่งอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อ่า
ถ้ามาซื้อที่นี่นี่ราคาถูกกว่าในห้างไหมฮะ
มี
ถูกกว่าเยอะครับเพราะว่าเราขายส่งนะฮะ
อ๋อ รู้สึกจะเป็นเป็นตู้คอนเทนเนอร์มาใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับมาเป็นตู้มาเป็นตู้เลยแบบที่พี่ต๊อกบอกอะถูกอะนะมันไปจอดผิดที่แล้วทางการเขายกเลย
แล้วเรามาคัดใช่ไหมครับ ครับ
ยกเสร็จก็จะไปจอดไว้รอประมูล
อื
มันจะมีทั้งวันทั้งคืนอะ
ม
มันจะมีใบสั่งก่อน
ค่ะ
มันแพงมากเลยค่า
ค่ะ
ฮะ
ถ่ายรถอะเขาก็เลยทิ้งเลย
ครับ ทิ้งเลยคุ้มกว่า
ใช่
ผมเคยไปปั่นแล้วจอดไว้แล้วเขาจะมีใบเตือนฮะ
ค่ะ
เป็นภาษาญี่ปุ่น
ครับ
เขาก็เอาขึ้นมาก็คือก็ให้เพื่อนญี่ปุ่นดูเฮ้ยนี่ต้องเสียค่าปรับเท่าไหร่เขาบอกเขาไม่จับเขาบอกคราวหน้าอย่าให้เห็นนะ
อืม
คล้ายๆเป็นการเตือน
อืม
อืม
เพราะไม่ใครฝ่าฝ่าฝืนกฎเขาก็ยกเลย
อย่าหือ
อย่าหืออย่าหือ
เราเราดูยังไงคะ
คือเรามีเจ้าหน้าที่ไปที่นั่นเราจะคัดแต่เกรด A
อืม ค่ะ
แล้วก็มาเป็นตู้คอนเทนเนอร์
นี่ทำเป็นแฟรนไชส์แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วอุ้ยอยากจะมาแบบ เป็นเจ้าของธุรกิจบ้างเนี่ยต้องมีคุณสมบัติต้องทำยังไงบ้างคะ
จักรยานเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยง่ายมากไม่ต้องมีความรู้อะไรเลยเพราะเราเนี่ยคัดรถส่งให้ลูกค้าหมดลงทุนแค่สองสามหมื่นเท่านั้นเอง
เราคัดให้ด้วยเหรอคะ
ฮะ
คัดให้ด้วยฮะคัดรถที่ขายดีๆ
อืม
อืม
ดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษา
ค่ะ
สองสามหมื่นเท่านั้นเองครับที่มีตึกแถวห้องเดียวก็เปิดให้แล้ว
อื
ค่ะ
ครับแล้วไม่ต้อง
ม
อย่าง
เฝ้าด้วย
แต่
จ้างจ้าง
อ๋อ
ต้อง
คนก็ได้
ต้องต้องจ้างคนมาที่เป็นนะเพื่อจะเซตราคา
ใช่จ้างคนมาเฝ้า มาขายใช่ครับ
อื
ครั้งแรกน่าจะกระท่อนกระแท่นหน่อยไม่รู้ราคา
ม
เราช่วยตั้งให้ด้วยนะช่วยดูแลได้
ฮะ
คือพูดง่ายๆว่า
พอหลังจากนั้นก็โฟ
เดินมาเป็นตาสีตาสาปุ๊บ มาเจอคุณอ้วนมาที่นี่ปุ๊บ มีเงินแค่ลงทุนก็คือจบเลย
ได้ครับ
ขอให้มีสถานที่
จบเลยครับ ใช่เหมือนซื้อส่งไปขายปลีก
นะฮะ อ๋ออย่างนี้ต้องให้โชว์ตัวที่แพงแพงหน่อยครับผม
ครับ
แต่เมื่อสักครู่พี่ต๊อกถามค้างเอาไว้
ฮะ
บอกว่าคันไหนแพงสุด
ครับผม
เราเลยอยากรู้ว่าคันไหนค่ะ
เนี่ยอย่างสองคันนี้ก็ถือว่าราคาสูงแล้วของเราครับ
ถือว่า ราคาสูงแล้ว
ค่ะ
นี่ก็สองหมื่นฮะ สองหมื่นเทรคนะฮะ
ครับ
เป็นเฟรมอลูครับผม
อ
นี่สำหืรับคนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านี่โอ้โหนี่
ม
perfect มากฮะ
ครับ
นิชาผู้หญิงส่วนมากนะฮะ
ค่ะ
คิดว่าปั่นจักรยานแล้วน่องใหญ่ครับผม
อ้าวไม่จริงเหรอพี่
ไม่จริงครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อต้นขา
หมายถึงกล้ามเนื้อต้นขาจะใหญ่ขึ้นอีก
ต้นขา ใช่ไม่ฮะมันจะลดเซลลูไลท์
อ๋อคือพูดง่ายๆว่าขาสวยเพราะจักรยาน
ถูกต้องฮะถ้าอยากขาสวยต้องปั่นจักรยาน
คือแบบเท่าที่ดูนี่เหมือนใหม่
ใช่
นะคะ
แล้วดูเนี่ยฮะยาง
แล้ว
ยางสภาพแบบพร้อมใช้เลย
อืม คือพูดง่ายๆว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้แค่ขายอย่างเดียวใช่ไหมคะเห็นตรงจุดนั้นนี่มีเหมือนจุดที่แบบมี
อ๋อ
ใช่ซ่อมดูแลซ่อมบำรุง
อะไร
บำรุง
ก่อนคือต้องเป็นสภาพแบบที่ทางพี่ต๊อกกับทางคุณนิชาเห็นนะถึงจะขายให้
อืม ค่ะ
อ๋อมาใหม่ๆอาจจะแบบเบรกเบี้ยว
ลูกค้า ใช่เราเราจะไม่ขายตามสภาพ
อืมเราทำก่อนเซต
อืม
ครับ
ก่อนเหมือนกับว่ารักษาเขาก่อนนะฮะรักษาให้เลย
ค่ะ
ใช่
พร้อมให้ใช้เลย
ใช่เพราะฉะนั้นเอาไปเปิดก็ไม่ต้องมีความรู้อะไรเลย
ค่ะ
วางขายได้เลย
จักรยานนี่มีไส้ด้วยนะ
อ๋อ ไส้
อืม
ตรงไหนพี่
อยู่ในล้อฮะเขาเรียกไส้ไก่
อ๋อยางใช่ไหม
ไส้ไก่ใช่ยังมีไส้ไก่ถ้าไม่มีไส้ไก่ก็คือบางทีไส้ไก่ก็เปื่อย
อืม
อืม
คุณอ้วนเขาก็ต้องให้คนมาเปลี่ยนเพื่อให้มัน
อืม
ปั่นไปก็ปลอดภัย
อืม
อย่างนี้เราก็ต้องมีทีมงานเยอะเลยสิคะ
ก็มีครับมีทีมงานดูแล
ค่ะ
ช่าง
ช่างแล้วก็ คิวซีใช่ครับ
ทำความสะอาด
อืม ถ้าพูดถึง เดิมเลยเนี่ยนะคะ ทราบมาว่าคุณอ้วนเนี่ยคือครอบครัวเนี่ยเป็นนักการเมือง
ครับ
บ้านเราจริงๆแล้วพูดง่ายๆว่าเหมือนทำข้าราชการเป็นนักการเมืองแบบนี้ค่ะ
อืม
จริงๆเขามองยังไงกับการทำธุรกิจของเรา
สนับสนุนเราไหมฮะ
เฉยๆครับเขาไม่ค่อยมายุ่งเรื่องส่วนตัวผมเท่าไหร่เพราะว่าผมเติบโตมาด้วยด้วยอยู่คนเดียวใช่ครับ
ตัวเอง
ในบ้านนี่คือเราทำธุรกิจคนเดียวเลยป่ะคะ
คนเดียวครับ
น้องอะไรสนใจไหม
ไม่ไม่มีฮะไม่มี
เงินทุนตอนแรกฮะเงินทุนตอนแรกเราเก็บเองหรือว่าก็มีเป็นค่าขนมที่เราเก็บไว้ฮะ
โอ้โห
ก็มาจากที่ขายเสื้อผ้าตอนแรกฮะอันนั้นได้ยืมที่บ้านมานิดหน่อยแต่พอขายได้สองแสนก็ไม่ได้ยืมใครละ
อืม สองแสนนี่ในระยะเวลาเท่าไหร่ฮะ
ต่อยอดเลย ก็ขายตั้งแต่ช่วงเรียนมหาลัยฮะ
อืม
ครับ
เรียนมหาลัยก็ทำงานแล้วนะ
อันนี้
ครับ
อันนี้พูดถึง step เรียนมหาลัยนะแต่ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยถามตรงเลยคุณอ้วนสนใจจะทำธุรกิจตั้งแต่อายุเท่าไหร่เท่าที่จำความได้
อืม
จริงๆมันค้าขายมาตั้งแต่เจ็ดขวบอะนะ
โอ้โห
เจ็ดขวบ
ใช่
เอาอะไรไปขายฮะเนี่ย
เอาของเล่นไปขายเพื่อนที่โรงเรียน
เดี๋ยวพี่ต๊อกพี่ต๊อกเจ็ดขวบพี่กับพี่ต๊อกทำอะไร
สะสม เจ็ดขวบก็ปั่นจักรยานเล่นฮะ
เจ็ดขวบยังไม่ส่งการบ้านอยู่เลยอะ ยังวิ่งรอบห้องซนอยู่เลย
อ๋อ
ทำไมถึงคิดได้ว่าเฮ้ยเอาของเล่นไปขายเพื่อนอะ
อืม เริ่มไวจังฮะ
คือเราจะไปซื้อของเล่นชิ้นใหม่ไงเพราะว่าเราขอตังค์ที่บ้านเขาอยู่ไกลแล้วเรามีของเก่าเราก็ต้องไปขายเพื่อเอาเงินไปซื้อของใหม่
ค่ะ
แค่นั้นเองครับ
อืม นี่เขาเจ็ดขวบ
อ้าว หัวการค้าแต่เด็ก
ค้าขายแล้วนี่เจ็ดเจ็ดขวบนะ
อืม
ขโมยเงินแม่ ขโมยเงินแม่ไปอยากได้นวม
<laughs> เออ
แล้วเขาไม่มีนวมขายเขาเป็นจับฉลาก
เออ
จับไปจนไอ้ฉลากในหมดแล้ว
ค่ะ
เจ้าของร้านถาม เฮ้ยอยากได้อะไรวะอยากได้นวมเอามายี่สิบมึงเอานวมไปเลย
<laughs> ก็ไม่งั้นหมดตัวแน่
เออมีแต่ความอยากได้ตอนนั้นไม่เคยคิดเรื่องค้าขายเลยแต่คุณอ้วนเริ่มไวมากๆแล้วตอนเด็กนี่เคยคิดไหมฮะว่าเด็กๆจะต้องคิดว่าโตไปอยากอาชีพอะไรตำรวจทหาร
อ๋อ
อยากเป็น วิศวกรคุณอ้วน
เออพี่พิพากษาหรืออะไรเงี้ยเพราะ
อ๋ออยากอยากเป็นคนรวย
อยากเป็นคนรวย
อยากเป็นคนรวยเหมือนหนังสือที่เราไปอ่าน
โอ้โห
ถ้าพูดถึง JP Group ตอนนี้มีธุรกิจอะไรบ้างคะ
ในพีกรุ๊ปตอนนี้มีเยอะมีอย่างที่เห็นเนี่ย
รวมรวม จักรยาน
จักรยาน
จักรยานอย่างแรกเลย
มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
และที่จอ แอล อี ดี ที่เห็นนี่ก็ไปติดตาม
ด้วย
ขายโฆษณา
อันนี้สื่อโฆษณาแล้ว
ซื้อโฆษณาใช่ครับแล้วก็มีเอิ่มให้เช่าอุปกรณ์สำนักงาน
อ่า ค่ะ
แล้วก็มีธุรกิจ
อืม
คล้ายๆแบบ กองทุนอะ นิดนึงแล้วก็มีไอที
เอ๊ะ
ไอที
ไอทีเป็นหก
ไอที
ครับ
หก
วิทยุ
อันนี้หมดแล้วแต่แต่หลักๆจะมีประมาณหกตัว
หมดไปแล้ว
แล้วทีนี้ที่ผมไปถือหุ้นก็หลายตัวที่ถือหุ้นกับธุรกิจคนอื่นนะฮะที่
อืม ค่ะ
ครับ
ถืออยู่
เออเขามีแนวคิด
คิดต่างคิดต่างนะฮะ
ใช
ครับ
่
เป็นผมผมเอาเงินไว้ก่อน
จริง
แต่นี่เขาคิดธุรกิจ
ใช่เขาคิดต่อยอด
ไปต่อไปต่อได้
มันใช้เวลาในกี่ปีคะที่สร้างมา
ก็ตั้งแต่อายุยี่สิบยี่สิบสามตอนนี้ผมก็สามสิบสามก็สิบปีพอดี
ยี่สิบสามนั่นยังไม่จบเลยมั้งฮะ
เกือบเกือบอะเกือบเกือบจะจบ
เกือบเกือบจะจบนะฮะปีสี่
สิบปี
สิบปีแต่ถ้าพูดถึงเอาจริงเอาจังจนได้แบบว่าเป็นโหฉายาพ่อมดน้อยการเงินลง
พอดี อ๋อสี่ปีหลังนี่แหละ
สิบปี
สี่ปีหลัง
สี่ปีหลัง
อีกสักครู่กลับมาฟังเคล็ดลับรวยไวฉบับนักธุรกิจพันล้านช่วงหน้าค่ะคำคนสู้ชีวิตสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไลปอนเอฟสูตรอนามัยสะอาดคลีนการเริ่มต้นจากศูนย์ทำให้ได้มองเห็นทุกมิติของธุรกิจจักรพันธ์ประจวบเหมาะ CEO บริษัท JP World จำกัดมหาชน
มีอะไรที่นี่มีอะไรที่นั่นเรามาทำอะไรกันที่นี่ นี่ครับก็มาคุยกันต่อนะครับกับลุกแล้วรวยกับ
ค่ะ
CEO ของ เจ พี Group คุณอ้วนจักรพันธ์ครับผม
ใช่แล้วมาคุยกันต่อเลยนะคะ
ครับ
หลังจากที่เราได้รู้เรื่องราวพื้นฐานครอบครัวของคุณอ้วนแล้วนะคะ รวมถึงอาณาจักรของ เจ พี Group ที่ยิ่งใหญ่แต่ทีนี้รู้มาว่าจริงๆเนี่ยคุณอ้วนก็โอ้โหทั้งหล่อทั้ง
ครับ
ฮะพร้อมฮะ
ยังเด็ก เออรวยด้วยฐานะครอบครัวก็ดี แต่เราเลือกที่จะไม่เดินตามรอยที่บ้าน
ฐานะปานกลางมากกว่า
อืม
อืม
คือเป็นข้าราชการการเมือง
ค่ะ
ครับ
ท้องถิ่นครับก็ก็ไม่ได้ไปขอเงินอะไรเขาคือเราชอบในเรื่องของธุรกิจตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเรียนละ
ครับผม เด็กๆนะ อืม
เราก็อ่านหนังสือแนว how to ของนักธุรกิจมันก็เป็นคล้ายๆสิ่งที่ซึมซับเราให้เรามีแนวคิดที่เหมือนเขาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเป็นความฝันตั้งแต่เด็กว่าต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้
ค่ะ
ครับผม
ครับ
อืม
คุณอ้วนนี่ผ่านธุรกิจมาหลากหลายนะฮะกว่าจะมาถึงวันนี้นะฮะ
ครับ
ผ่านธุรกิจอะไรมาบ้างครับผม
โอ้ยผมว่าผมทำทุกอย่างอะที่เป็นการค้าเพราะผมเองมองธุรกิจว่าไม่ได้เป็นแยกประเภทไง
ค่ะ
อะไรที่ค้าขายได้เงินผมทำหมดที่มันถูกกฎหมายครับก็
อืม
อืม
เลยเรียกว่าผ่านหมดไม่ว่าจะเป็นขายวัสดุก่อสร้างขายน้ำโรงงานหรือว่าขายของเล่น
ค่ะ
ทุกทุกทุกธุรกิจเราผ่านมาหมดใช่ครับ
ของเล่นเด็ก
อืมเหมือนเป็นการเรียนรู้จากจุดเริ่ม
ครับ
ใช่ครับใช่เดี๋ยว
ต้น
ดูจากคุณอ้วนแล้วเนี่ยอยากจะเขาเรียกว่าลุกด้วยตัวเองด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ยืนด้วยตัวเองได้นะฮะอันนั้นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานที่ทำได้ยืนยาวนานนะครับ
ใช่มันจะรากฐานมันคือเราเจอลูกค้าตั้งแต่ระดับล่างไปจนถึงระดับบนมันก็เป็นประสบการณ์ที่
อืม
ลูกคนมีเงินเขาก็เจอไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราก็เป็นผู้บุกเบิก
นะฮะ
ให้คุณอ้วนลำดับให้เราฟังแบบละเอียดขึ้นมาหน่อยได้ไหมคะว่าตั้งแต่ธุรกิจแรกมาจนถึงวันนี้เนี่ยทำทีละ step ยังไงบ้าง
ได้ครับก็อย่างเริ่มแรกเนี่ยก็อย่างที่เล่าไปก็คือขายของตลาดนัดก่อนพอเรามีเงินเก็บมาสักพักหนึ่งเราก็มองหาโอกาสที่มันโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นผมไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยตอนแรกก็ก็ไม่ได้กะว่าจะไปทำการค้าอะไรให้รวยนะก็ไปทำธุรกิจเกษตรตามชาวบ้านเขามันก็ไม่ได้มีเงินอะไร
ครับ
ค่ะ
จนเห็นโอกาสว่าน้ำดื่มมันขาดตลาดเราก็เลยตั้งโรงงานผลิตน้ำขึ้นมาแค่นั้นเองด้วยขอโรงรถที่บ้านใช้เงินลงทุนทั้งหมดสองแสนนั่นเป็น
อืม อืม
อืม
จุดเริ่มต้นที่ทำให้ธุรกิจเราโตมาจนถึงทุกวันนี้
อืม
อืม
เพราะเพราะโอกาสมันไม่มีใช่ครับ
สตาร์ทจากน้ำ อืม
โอกาสมันเห็นอยู่แล้วว่าน้ำดื่มขาดตลาดแล้วสั่งน้ำไม่มีเราก็ตั้งโรงน้ำเลยครับ
อืม อืมเรียกได้ว่า
ดูเหมือนจากการใช้ใช้เขาเรียกว่าการมอง
ใช่
มุมมองที่แตกต่างคนอื่นนะฮะ
อืม ใช
ตอนแรก่ขายเสื้อผ้าแล้วพอมาดูไปดูมาก็เหมือน ของคนอื่นมันเกษตรใช่ไหมฮะที่บอกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
พอเล็งเห็นว่าน้ำขาดก็เลยพุ่งไปที่น้ำ
ใช่ใช่
อันนั้นเป็นจุดประกายตั้งแต่อันแรกเลยใช่ไหมฮะ
อืม
อันนั้นที่ทำให้เป็นธุรกิจที่ทำเงินได้เยอะที่สุด
ค่ะ
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเรา
ครับครับครับ
คือผมไม่เคยเก็บเงินในแบงก์ไง เพราะผมรู้สึกว่าการเก็บเงินในแบงก์มันทำให้เราค่อยๆแห้งเหี่ยวไปเรื่อย
อืม
มีเงินปุ๊บก็เอาเงินมา
ๆต้องลงทุนหมด
มาเพิ่มจำนวนไว้เรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ต้อง
ใช่
ไม่ไว้ในแบงก์
อืม
ใช่คืออยากให้แนะแนะนำให้ท่านผู้ชมเน้นความสำคัญในเรื่องของธุรกิจมากกว่า
ค่ะ
สร้างเครื่องผลิตเงินดีกว่าเอาเงินไปแช่ให้มัน แห้งเหือดไปเหมือนสายน้
แห้ง
อ
อืม
ำครับ
ืม
แล้วดอกเบี้ยก็น้อยฮะ
มันเหมือนเงินเฟ้อไปหมดอ่ะมันสู้เขาไม่ได้หรอกทำไปเรื่อยๆอย่างที่เรียนพี่ไปสุดท้ายก็มาเจอแฟรนไชส์รถจักรยานยนต์มือสอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ครับอันนี้แหละเป็นตัวที่ทำให้ผมมีชื่อเสียง
ค่ะ
และสร้างสร้างเงินให้กับบริษัทเป็นร้อยล้านเลยตัวนี้ตัวเดียว
อืมใช้เวลานานไหมคะ
<coughs> เพราะว่าเราเห็นโอกาสว่า เราขอไปตั้งศูนย์รถจักรยานยนต์แล้วเขาไม่ให้ตั้งเพราะมันเต็ม
อืม
ผมก็เลยคิดว่างั้นเราก็เอาแบรนด์มือสองเนี่ยมาทำเหมือนโตโยต้าชัวร์แต่เป็นมอเตอร์ไซค์คนทั่วไปก็ตอบรับมาทั้งประเทศเลย
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์เมืองไทยนี่
อืม
มอเตอร์ไซค์มือสองที่คุณภาพดี
ใช้เยอะมากฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นจักรยานมือสองที่เห็นคือผมจะเน้นของที่ใช้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็คุณภาพดีๆในในส่วนของตัวแฟรนไชส์นะฮะ
ค่ะ
ครับครับเอาไปขายในร้านเนี่ยลูกค้าก็จะได้เลือกสภาพดีๆไปความที่แบบเราอยากมีแต่เราไม่มีเราก็เลยคิดว่าคนอื่นก็เหมือนเราอะแหละ
อืม
ค่ะ
อยากเป็นเจ้าของศูนย์มอเตอร์ไซค์แต่ไม่มีโอกาส ต้องลงทุนยี่สิบสามสิบล้านของผมลงทุนสามสี่แสนก็เปิดได้ละ
อืม ค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการเติบโตของธุรกิจ เจ พี Group เนี่ยค่ะ
ครับ
โอ้โหแต่ละคนเนี่ยคือรู้จักแหละชื่อของจักรพันธ์ประจวบเหมาะเนี่ย
ฮะ
แต่ว่าทำยังไงให้ธุรกิจเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้
คือของผมเนี่ยเติบโตเพราะระบบแฟรนไชส์นะแฟรนไชส์มันทำให้เหมือนกับแบบเราไม่ได้ขยายเองสมมุติว่าให้เราไปขยายเองเดือนละสิบสาขาเราทำไม่ไหวหรอกแต่พอดีลูกค้าเขาซื้อไปแล้วเขาไปขยายกันเองเราก็เลยเหมือนกับแบบ
อืม
โตไปด้วยอะ
เริ่มต้นจากศูนย์เลยเนี่ยทำยังไง
มีสูตรไหมฮะ
ก็อย่างเช่นที่ผมเรียนไปเลยก็คือเราก็
อืม
ไปค้าขายข้างทางก่อนเก็บเงินหรือว่าไปเป็นลูกจ้างเก็บเงินแล้วก็ลงทุนทำธุรกิจไปเรื่อยๆคิดระดับแรกคือ ลงทุนธุรกิจเล็กๆอย่างเช่นร้านลูกชิ้นร้านร้านลูกชิ้นรถเข็นอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไปเป็นลูกชิ้นรถเข็นแล้วก็ขยายไปตามหัวเมืองต่างๆแล้วก็ทำเป็นแฟรนไชส์สุดท้ายถ้ามันดีก็เข้าตลาดหลักทรัพย์ไปเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณผู้ชมคะ นี่คือเคล็ดลับสร้างธุรกิจสไตล์จักรพันธ์ที่จะสามารถทำให้ธุรกิจเติบโตได้แบบก้าวกระโดด เรียกว่าทฤษฎี สี่ ขั้นค่ะ เริ่มตั้งแต่ลงทุนจากธุรกิจระดับเล็ก ตั้งแต่เป็นรถเข็นหรือขายของแบกกระดินเลยละค่ะ จากนั้นก็ค่อยขยับขยายเป็นเถ้าแก่ มีลูกน้องช่วยบริหารแล้วจึงขยับเข้าสู่วงการแฟรนไชส์ ซึ่งการทำแฟรนไชส์เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจสามารถเติบโตและขยายสาขาได้อย่างเท่าตัวในเวลารวดเร็ว จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นสุดท้าย คือการยื่นเข้าตลาดหลักทรัพย์ ก็จะยิ่งทำให้ธุรกิจของคุณมั่นคงได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
แล้วถ้าพูดถึงตัวเราเนี่ยนะคะจากจุดเล็กๆเนี่ยจนมาวันนี้ เรารู้สึกยังไงบ้างที่ทุกคนแบบวันนี้มองเราเป็นไอดอล
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอ่านหนังสือแนว How to ตั้งแต่ เด็กผมก็มีต้นแบบวันนี้พอเรามาสำเร็จในระดับหนึ่งเราก็อยากให้คนอื่นเขาดูชีวิตเราคือเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กไทยนั่นแหละแล้วก็คนที่อยากทำธุรกิจ
How to ตั้งแต่เด็ก อืม
ให้มาช่วยกันให้เมืองไทยเนี่ยมี จี ดี พี ที่ดีขึ้น
แล้วอย่างนี้ผลงานอื่นนอกจากธุรกิจเนี่ย
ครับ
คุณอ้วนทำอะไรอีกครับผม
คือมันจะมี Pocket Book Pocket Book สามฉบับที่ออกไปแล้วตอนนี้วางขายอยู่นะฮะ
ค่ะ
เขียนด้วยฮะ
พัน คือสำนักพิมพ์เขาเขาเอาไปเขียนพันล้านสร้างได้
อืม
อืม
กับมิสเตอร์พันล้าน
ค่ะ
เป็นการ์ตูน
ใช
ใน่ใน ซี เอ็ด Book กับ บี ทู เอส นะ
อืมก็ทำให้เด็กๆอ่านได้ง่ายๆด้วย
แล้วก็งาน
นะสนุกสนาน
ครับงานทอล์กโชว์ก็มีบ้างเป็นระยะ
ดีเนาะพี่ต๊อก
เยี่ยมครับผม
วันนี้อยากขายจักรยานยังคะ
อยากขายตั้งแต่เด็กแล้วฮะจริงๆการการขายจักรยานก็ได้บุญด้วยนะ
ค่ะ
คนเอาไปใช้ได้กำลังนะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วผมทุกครั้งนี่เวลาจับจักรยานเนี่ยจะมีรอยยิ้มทุกครั้งเลย
อืม
ผมว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นคนนั้นจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยพอมาขี่จักรยานปุ๊บ ลมปะทะหน้ามันจะมีรอยยิ้ม
อืม
อ่ามีความสุข
เอนโดรฟินมันหลั่งออกมา
ค่ะ
อืม
ถ้าพูดถึงในอนาคตเรื่องของการต่อยอดเรามองไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ผมก็ทำธุรกิจหลายอย่างแล้วปัจจุบันก็ไปธุรกิจสื่อโฆษณาแล้วแล้วก็มีให้เช่าอุปกรณ์สำนักงานด้วย
ค่ะ
ก็ทำไปเรื่อยๆครับคือเห็นอะไรน่าสนใจก็ทำตลอดเพราะว่า
รู้สึกลุก
ธุรกิจมันเป็นสิ่งที่ผมรักผมโชคดีอย่างบางคนอาจจะรักดนตรีรักการแสดงนั้นก็คุณไปให้เต็มที่เลย
อืม
เหมือนที่คุณอ้วนบอกลุกขึ้นมาครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะและนี่แหละค่ะอาณาจักร เจ พี Group นะคะกับคุณอ้วนจักรพันธ์ประจวบเหมาะค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับคุณอ้วั
ะ
บ
นครับ
และอย่าลืมติดตามรายการลุกแล้วรวยนะคะทาง
ช่องห้ากฎหมายเลขหนึ่งครับผม
วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ